สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาต่อกับเครื่อง Pioneer ดี เจ ด้วยกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นตัวใหญ่ แล้วก็ชื่อรุ่นของมันคือ ดี ดี เจ เอฟ แอล เอ็กซ์ หก นะครับ ตัวนี้จะมีฟังก์ชันเล่นได้ทั้งสองโปรแกรม โปรแกรมแรกคือ Serato ดี เจ Pro แล้วก็อีกข้างหนึ่งจะเป็น Record Box นะครับผม ตัวนี้ฟังก์ชันมีได้รูปแบบเลยนะครับ แล้วก็ หนึ่งบางท่านอาจจะคิดว่า เอ้า ช่องสามช่องสี่ไปไหน เรามีตัวนี้ครับ ของมัน เนี่ย เห็นไหม นี่เราเปิดในช่องหนึ่งเพลงช่องสองแล้วก็ช่องสามนะครับ เราเปิดมาเป็นช่องหนึ่งต่อ เห็นไหมครับ ตัวนี้มันจะปะปนได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์มากมาย แล้วก็เป็นเครื่องที่ใหญ่มากเลย อีกอย่างหนึ่งคือ มันจะมีระบบเอฟเฟกต์เพิ่มมาอีกนะครับ ตัวนี้เป็นสี่ช่องเลยนะครับ ใหญ่กว่ารุ่นพี่เอใหญ่กว่ารุ่นน้องเยอะเลยตัวนี้ แล้วก็ฟังก์ชันเยอะกว่ารุ่นก่อนๆทั่วไป ตัวนี้ก็จะเล่นเหมือนกับตัวเก่าๆนั่นแหละครับ แต่ว่าหนึ่งมันจะมีฟังก์ชัน แล้วก็ มันจะมีฟังก์ชันแล้วก็เอฟเฟกต์มากมาย ที่ว่าคุณอยากจะลองแน่นอน ถ้าท่านใดสนใจอยากลอง Pioneer ตัวนี้เข้ามาได้ที่ร้านสาธิตวิทยุสุราษฎร์ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรามี Pioneer รุ่นน้องของมันนะครับ มีหลายตัวทั้งใหญ่ทั้งเล็ก มีทุกตัวมีทุกรุ่นนะครับ ตอนนี้ผมได้อัด ผมได้บันทึกเสียงด้วยลำโพง เอฟ บี ที เจ แปด เอ นะครับ ของ Made in A Made in Italy นะครับ และผมได้อัดเสียงโดยไมค์ Audio Technica เอ ที อาร์ รุ่น เอ ที อาร์ สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจสินค้า Pioneer ตัวไหน เชิญมารับชมได้ที่ร้านสาธิตวิทยุ หรือติดตามดูคลิปย้อนหลังของพวกเราได้ที่สาธิตโสราช Channel ด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ